สวัสดีนะทุกคนวันนี้เรามาทำ CSR ที่ไหน
ถึงแล้วน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ใช่ทุกคนเรามาทำ CSR กัน ซึ่งตอนนี้เวลาประมาณ กี่โมงนะ
ตอนนี้เวลา9โมง19 นาที
ใช่ การเริ่มวันของเรา ซึ่งจริง ๆ เราตื่นกี่โมง
วันนี้เรายังไม่ได้นอน
เราดูกันว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง
วันนี้ก็ขออนุญาตต้อนรับเป็นทางการก็คือที่นี่ก็คือ อุทยานเจ็ดสาวน้อย มีพื้นที่ทั้งหมด 26,238 ไร่ ติดสองจังหวัดสามอำเภอ วันเนี้ยสองภาคด้วย วันนี้เราจะข้ามไปทำกิจกรรมภาคอีสานลูกไปจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้เรายืนอยู่จังหวัดสระบุรีอำเภอมวกเหล็ก แค่ข้ามลำห้วยอ่านะครับ ก็มีสัตว์ป่าสงวนชนิดเดียวที่หลงเหลืออยู่ก็คือเลียงผานะครับเลียงผา ตอนนี้เวลาเราท่องเที่ยวอุทยานเนี่ยนักท่องเที่ยวส่วนมากจะซื้อพาสปอร์ต เวลาไปเที่ยวอุทยานนี้เขาก็จะได้มาประทับ แล้วก็จะมีรูปพี่ๆเจ้าหน้าที่อะแต่ละที่เนี่ยเซ็นสัตว์สัตว์
ตอนนี้เรากำลังเดินไปชั้นที่หนึ่งนะคะ ใช่ไหมไม้โหเข้ามาเลยเพื่อน
โอ้ยจัดแน่จัดแน่
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ลานกิจกรรมกันใช่ไหมไม้
ใช่ค่ะ ไปกันเลย
คือตอนนี้เรากำลังพักเที่ยงนะทุกคนกำลังจะมากินข้าวแล้วเราก็จะมีกิจกรรมต่อตอนบ่ายด้วย ไปแล้ว อันนี้เป็นภาคบ่ายแล้วเราทำอะไรคะ
อุ๊ยแก้มแดงว่ะ
ใช่ตอนบ่ายอ่ะ เราก็มีทำกิจกรรมอีกใช่ไหมเป็นการเก็บขยะ โดยที่เราต้องผูกขาติดกันสี่คน
ทุกคนคะ อันนี้ดอลลี่อาย อันนี้ดอลลี่กล้าแสดงออก
ไปทุกคนเดี๋ยวมารีวิว แล้วก็วันนี้กิจกรรม CSR นะคะทุกคนมันก็จบลงไปแล้ว แล้วคือตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัวกลับมหาลัยกัน ใช่ไหมเหมย กิจกรรม CSR เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกันแล้วนะคะ
เรากลับเร็วกว่าปกติเนื่องจากที่ฝนจะตก
คือคืมแล้วทุกคน
ใช่เสียงฟ้าร้องด้วย เพื่อนเราแมนมากทุกคนเราอยากจะแพนให้ดู นี่นะคะ คนแบกน้ำ